Yêu em rồi.
ล็อกเครื่องเปล่า ไม่ล็อก
บัสขอสรุปไอ้เจมมันท้องปะ
โอนี่พี่โอนี่ โอนี่ก็แปะแล้วผมให้พี่แปลใหม่
โอ้นี่เฮียอะไรไอ้ข่าว
The Cloud พี่โอนี่ที่แปลว่า The Cloud ก็น่าจะท้องจริงอ่ะพี่เห็นโอดอวยในห้องน้ำแล้วก็เลือดออก ผมก็ไม่อยาก spoil เท่าไหร่หรอกไปหาดูเอาพี่สนับสนุนโดย Netflix
ไม่มีฟิกอ่ะ
กูก็เหมือนจะท้องเนี่ย
เอาท้องอะไรพี่ท้องเสียท้องผูก ท้องร้อง ยาธาตุน้ำขาวเปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่
ข้างล่างเปิดสองแล้วเหรอ
บอกเปล่า
ก็ดี
รถบัลลัดไง แบบบัลลัดขึ้นแล้วนั่นเนี่ย
เฮ้ย
อะไรน้องยังก่อน เอาพี่กูเดินคนละเลน บอกไป ขอทีนึงหน่อยไม่โดนเนี่ยคือนอนไม่หลับจริงคืนนี้ ปั่นไปนะครับพี่สองคนอ่ะ ปั่นไปเลยนะครับ โอ้พี่เล่นมันง่ายนะ LG Mat ทึบแมทเทศเยอะจัด
มีการมาตรัง
ชงนเปอร์ของมาเลน
ไปบ้านไปก่อน
ผมฮิวเสร็จพอดี รอเทรดได้สบายๆ มา หอมกันจะแยะ โดนหน้าต่าง ขอโดนทีนึงหน่อยดิ สวยงาม อ้าวเปลี่ยนเป้าหมาย
ไอเนี่ยมันหลอกเดี๋ยวเชิงมันหนาไหม
ช่างหน จะมีแผลที่หลังทำไงดี สวัสดี200 ล้านคนดูครับที่ยังเข้าดูนะครับ
ถึงเหรอวะน่ะ
ถึงไม่ถึง เรียบร้อย บัตรลัดขึ้นนะ
นายอยู่ไหนบัส
อยู่กลางพี่
ไปไปไป เติมขวดเติมขวด
เติมขวาน
เติมขวดไม่เติมขวดขวดนม
เติมขวดเถอะ กระปรี้กระเปร่า
กระปี้มาคนเดียวดิเราเข้าไปเราไม่กระปี้ กระปี้แต่ฆาตกร
ใช่เพ่
เอาแม่งเลยเอาพี่ปาปุย ผมขอเปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ทันพี่ไปเลย เอาผมมันโนวันโนตึงมันต้องเอาผมอยู่แล้ว
อยู่ด้วย
ปาขวดให้แม่นๆหน่อย
เครื่องอยู่ไหนวะกูหาเครื่องไม่เจอเฮีย
เอ้า
เมื่อกี้กูปั่นไว้อะ
เอาชิบหายพี่กู
มาตรงนี้หมด
ขอแบบนั้นหนากว่านั้นอะ เล่นให้ได้กว่านั้นดิวะ กูเจอ killer เลยเนี่ย ลากเข้าบ้านใหญ่พี่ ปลาขวดเหี้ยอะไรวะ
รู้เหลืองรู้เหลืองรู้เหลืองเอ้ยเหี้ยปวดท้องเลยว่ะดูหนังนี้ไปเฮ้ย
ปวดขี้เหรอพี่
ไม่รู้อ่ะหรือว่ากูท้องวะ
มึงเสียวจนปวดท้องเลยเหรอ
ท้องกับไอ
เครื่องนี้พี่ข้างหลังพี่เอ่อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปั่นก่อนปั่นก่อน โอเค ปลอดโนวันนะจ๊ะ
เขาเรียกว่าเสียวจนขี้แตก
ไม่มีแล้วปลอดภัยได้ หายห่วง
เฮ้ยพี่ปวดจริงนะเนี่ย
กูไปขี้ดิ
ไม่ได้ขี้พี่
โนวันไม่มีแล้ว
ไม่ได้ขี้คืออะไร
มันปวดแบบไม่ได้ปวดขี้อะพี่หายละ ผมน่าจะกินโค้กเยอะเกิน
กี่ขวดที่ว่าเยอะ
3 ขวดเลย
ขวดไหนขวดลิตรเหรอหรือขวดไหน
ขวด17เลย
ขวด17 บาทนะ
ใช่พี่
ไม่ต้องหานะโนวันอ่ะ
อยากลองโนวันอ่ะ ห้าเครื่องไปเบาๆ ฟิกกับพี่ปอน เยสยูไอ้จะติดพี่ปอนด้วย
เกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกินเป้ากูใหญ่เลย วาย
คุณเจม่วง
เอาเลยพี่ มันบังพี่ไม่ได้ สวยพี่
ท่อมาท่อมาท่อมาท่อข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน
พี่ กำลังแหลนไป
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
ไปล็อกให้เพื่อนไปล็อกให้เพื่อนไปล็อกให้เพื่อน
เปิดเลยเปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
<laughs>
ไปหันเลยเป้าหมาย ไม่อยากเจอเลยคอน